ชาดกว่าด้วยการคบคนดี อรรถกถา นิโครธชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุได้สนทนากันถึงเรื่องที่พวกตนได้กล่าวตักเตือนพระเทวทัตให้สำนึกในพระอุปการะคุณของพระศาสดาที่พระองค์ทรงบรรพชาให้จนพระเทวทัตได้เรียนพระพุทธพจน์และได้ฌาน แม้ลาภสักการะทั้งหลายที่พระเทวทัตได้มาก็เกิดจากพระทศพลทั้งนั้น แต่พระเทวทัตประกาศว่าพระศาสดาไม่ได้มีบุญคุณต่อตน พระศาสดาเสด็จมาเมื่อได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตก็เป็นคนอกตัญญูประทุษร้ายมิตรเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล พระเจ้ามคธราชครองราชสมบัติอยู่ในนครราชคฤห์ ครั้งนั้นมีมหาเศรษฐีชาวพระนครคนหนึ่ง ได้ไปสู่ขอลูกสาวของเศรษฐีในชนบทมาเป็นสะใภ้ เมื่อแต่งเข้ามาในตระกูลได้สักระยะหนึ่งแล้ว เศรษฐีก็ทราบว่าลูกสะใภ้ของตนเป็นหมัน เศรษฐีจึงพูดกับลูกชายของตนว่า มีลูกสะใภ้เป็นหมัน ไม่มีหลานสืบสานวงตระกูล วงตระกูลก็จะมีแต่เสื่อมลงไม่มีความเจริญก้าวหน้า ฝ่ายลูกสะใภ้ที่แอบได้ยินเข้าพอดี ก็กังวลว่าครอบครัวของสามีอาจจะหาภรรยาคนใหม่มาให้สามีของตน หรือไม่ก็อาจจะส่งตนกลับคืนสู่ตระกูลเดิม นางจึงวางแผนร่วมกับพี่เลี้ยงคนสนิท จากนั้นไม่นาน นางก็เริ่มแสดงกิริยาอาการเหมือนคนแพ้ท้อง ซึ่งแน่นอนว่าครอบครัวสามีและญาติญาติดีใจมาก ต่างก็ช่วยกันประคบประหงมเอาอกเอาใจนางเป็นอย่างดี ผ่านไปประมาณ สี่ห้า เดือน นางก็เอาผ้ามาพันท้องให้ดูนูนขึ้น และเพิ่มจำนวนขึ้นทุกๆเดือน ยอมเอาไม้มาทุบหลังมือหลังเท้าให้บวม แม้สามีของนางก็จับไม่ได้ว่านางแสร้งทำ เพราะไม่ได้ร่วมห้องกับนาง ตั้งแต่นางเริ่มแสดงอาการท้องโต พอใกล้วันกำหนดคลอด นางก็บอกกับพ่อแม่ของสามีว่าจะกลับไปคลอดที่บ้านพ่อแม่ของตนในเมืองชนบท ซึ่งพ่อแม่ของสามีก็อนุญาตให้นางไปพร้อมกับบริวารจำนวนหนึ่ง ขณะที่ขบวนของนางกำลังเดินทางไปนั้น ก็มีกองเกวียนของพ่อค้ากองหนึ่งเดินทางไปโดยใช้เส้นทางเดียวกัน กองเกวียนนั้นเดินทางอยู่ข้างหน้า ทิ้งระยะห่างจากขบวนของสะใภ้เศรษฐีไม่กี่ชั่วโมง ในกองเกวียนนั้นมีหญิงเข็นใจท้องแก่อยู่คนหนึ่งมาขออาศัยเดินทางไปต่างเมืองด้วย คืนหนึ่งขณะที่กองเกวียนหยุดพัก หญิงเข็นใจคนนั้นเกิดเจ็บท้องคลอด นางจึงไปอาศัยโคนต้นไทรใหญ่คลอดลูกตามลำพัง เมื่อคลอดออกมาแล้ว นางก็คิดว่าระหว่างลูกกับการเดินทางไปต่างเมือง การเดินทางสำคัญกว่า เพราะนางไม่สามารถเดินทางไปได้ด้วยตัวคนเดียว นางจึงจำเป็นต้องอาศัยกองเกวียนนี้ในการเดินทาง ส่วนลูกหากนางยังมีชีวิตอยู่ นางจะมีลูกอีกกี่คนก็ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น รุ่งเช้านางก็ไปรวมกลุ่มกับพวกกองเกวียนแล้วออกเดินทางต่อ ส่วนลูกน้อย นางทิ้งไว้ที่โคนต้นไทรนั่นแหละ ฝ่ายเทวดาผู้สถิตอยู่ณต้นไทร เมื่อเห็นเด็กน้อยถูกทิ้งไว้ตามลำพัง ก็มาเฝ้าดูแลเป็นอย่างดี และในช่วงสายวันเดียวกัน ขบวนของสะใภ้เศรษฐีก็เดินทางมาถึงจุดนี้เช่นกัน นางสั่งให้หยุดรั้งขบวนเพื่อจะกระทำสรีระกิจ นางได้เดินไปที่ต้นไทรพร้อมกับพี่เลี้ยงคนสนิท ส่วนบริวารคนอื่นๆ รออยู่ในที่ห่างออกไป และเมื่อไปถึงต้นไทร นางก็ได้พบกับเด็กน้อยผู้มีผิวพรรณผุดผ่องดังทองทา ถูกทิ้งไว้ที่โคนต้นไทร พร้อมกับรกและกองเลือด นางได้บอกกับพี่เลี้ยงว่ากิจของเราสำเร็จแล้ว สะใภ้เศรษฐีรีบแก้ผ้าพันท้องของตัวเองออก ปรี่เข้าไป โกยเอาเลือดมาทาที่ขาตัวเอง แสดงอาการเป็นคนคลอดลูก เมื่อจัดฉากทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พี่เลี้ยงของนางก็เดินไปบอกกับพวกบริวารในขบวนว่า บัดนี้สะใภ้เศรษฐีได้คลอดลูกระหว่างทาง ซึ่งคนเหล่านั้นต่างก็เชื่อสนิทใจ ม้าเร็วในขบวนได้ส่งข่าวไปบอกมหาเศรษฐีที่พระนครว่าสะใภ้ของท่านคลอดลูกแล้ว ท่านได้หลานชาย เศรษฐีส่งข่าวให้นางกลับคืนสู่พระนครโดยเร็ว ในเมื่อคลอดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่บ้านในเมืองชนบทอีก เมื่อนางกลับสู่พระนครพร้อมลูกน้อย พวกญาติตระกูลสามีก็ได้ตั้งชื่อให้เด็กน้อยว่า นิโครธกุมาร เพราะเกิดที่ต้นไทร ในวันเดียวกันนั้น สะใภ้ของอนุเศรษฐีแห่งพระนครราชคฤห์ ซึ่งกำลังเดินทางกลับไปคลอดลูกที่ตระกูลของตนเหมือนกัน นางได้คลอดลูกระหว่างทางที่ใต้กิ่งไม้ของต้นไม้ใหญ่ เมื่อกลับคืนสู่พระนคร พวกญาติญาติได้ตั้งชื่อเด็กน้อยคนนั้นว่าสาขกุมาร และในวันเดียวกันนั้นอีกเหมือนกัน ภรรยาของช่างชุนในเรือนมหาเศรษฐี ก็ได้คลอดลูกที่กองผ้าขี้ริ้ว พวกญาติญาติจึงตั้งชื่อเด็กน้อยคนนั้นว่าโปติกะกุมาร เมื่อเศรษฐีทราบว่ามีเด็กชายสองคนคลอดในวันเดียวกันกับที่หลานชายของตนคลอด จึงรับเด็กทั้งสองมาเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนเล่นกับหลานชายของตน เด็กชายทั้งสามเมื่อเจริญวัยก็ได้ไปเล่าเรียนศิลปวิชากับอาจารย์ที่สาปาโมกที่เมืองตักกศิลา นิโครธะกับสาขะจ่ายค่าเรียนกับอาจารย์คนละหนึ่งพันกหาปณะ เพราะมีพ่อเป็นเศรษฐีทั้งคู่ ส่วนโปติกะไม่มีเงินจ่ายค่าเรียน จึงอาศัยเรียนจากที่นิโครธะถ่ายทอดมาให้อีกที เมื่อเรียนจบศิลปะทุกแขนงแล้ว นิโครธะกับสาขะก็ลาอาจารย์ ออกเดินทางท่องเที่ยวไปตามเมืองต่างๆ โดยมีโปติกะติดตามไปด้วย ทั้งสามเดินทางไปจนถึงเขตเมืองพาราณสี แล้วได้นอนพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนอกพระนคร ก่อนหน้านั้นเจ็ดวัน พระเจ้ากรุงพาราณสีได้เสด็จสวรรคต และไม่มีผู้สืบสันตติวงศ์ พวกอำมาตย์ราชเสนาจึงเห็นพ้องต้องกันว่า จะมีการเสี่ยงบุษยาราชรถเพื่อหาพระราชาองค์ใหม่ เมื่อได้ตีกลองร้องประกาศทั่วแล้ว จึงกำหนดวันที่จะเสี่ยงราชรถ และในวันที่กำหนดนั้น ก็เป็นวันที่ทั้งสามหนุ่มอยู่ในเขตเมืองพาราณสีพอดี เวลาย่ำรุ่ง ขณะที่นิโครธะและสาขะยังไม่ตื่นนอน โปติกะตื่นขึ้นมาก่อน เมื่อเห็นนิโครธะหลับอยู่จึงนั่งนวดเท้าให้ เพราะสำนึกเสมอว่าตนนั้นเป็นลูกคนงานในบ้านเศรษฐี บิดาของนิโครธะ และประกอบกับที่นิโครธะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับตน ที่บนต้นไม้นั้นมีไก่จับกิ่งไม้นอนอยู่สองตัว ไก่ตัวหนึ่งจับอยู่กิ่งบน ไก่ตัวหนึ่งจับอยู่กิ่งล่าง ไก่ตัวที่อยู่บนถ่ายอุจจาระลงไปถูกตัวที่อยู่ล่าง ไก่ตัวล่างโมโห จึงตะโกนต่อว่าไก่ตัวบน ทั้งยังอวดอ้างความดีของตนว่า ถ้าใครฆ่าตนแล้วกินเนื้อ ผู้นั้นจะได้ทรัพย์พันหนึ่ง ไก่ตัวบนจึงอวดอ้างบางว่าตนมีดีกว่า เพราะถ้าใครได้กินเนื้อกรามของตน จะได้เป็นพระราชาแต่เช้าวันนี้ทีเดียว แต่ถ้าได้กินเนื้อกลางๆ ก็จะได้เป็นเสนาบดี หรือแค่ได้กินเนื้อติดกระดูกก็ได้เป็นขุนคลังแล้ว โปติกะที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้เมื่อได้ยินดังนั้น จึงปลุกทั้งสองให้ตื่น แล้วปีนขึ้นไปบนต้นไม้ จับไก่ตัวบนลงมาฆ่า ย่างไฟ แล้วฉีกเนื้อกล้ามให้นิโครทะ ให้เนื้อกลางๆแก่สาขะ ส่วนตัวเองนั้นแทะกินเนื้อติดกระดูก เมื่อกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปติกะก็เล่าเรื่องราวที่ตนได้ยินไก่คุยกันให้นิโครทะกับสาขะฟัง นิโครทะกับสาขะไม่ค่อยเชื่อเรื่องที่โปติกะเล่าให้ฟัง จึงอยากจะทดลองดูว่าจะจริงไหม จึงพากันเดินทางเข้าสู่พระนคร ที่นั่นทั้งสามได้พักกินข้าวปลายาที่เรือนของพราหมณ์คนหนึ่ง เมื่ออิ่มหนำสำราญแล้ว ทั้งสามก็เดินทางไปที่พระราชอุทยาน สาขะและโปติกะรออยู่ข้างนอก ส่วนนิโครทะเข้าไปนอนเล่นบนแผ่นศิลาใหญ่ในพระราชอุทยาน เมื่อนอนไปสักครู่ก็เผลอหลับไปจริงๆ ขณะนั้นบุษยาราชรถเสี่ยงทายที่เชิญเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ก็แล่นมาถึงพระราชอุทยานพอดี เมื่อมาถึงราชรถนั้นก็ไม่เคลื่อนต่อ ประหนึ่งว่าเตรียมการคอยท่าให้คนขึ้น เหล่าปุโรหิตที่ติดตามมาในขบวนก็คิดว่าผู้มีบุญคงจะอยู่ในพระราชอุทยานนี้เป็นแน่ จึงพากันเข้าไปในพระราชอุทยาน เมื่อเข้าไปก็พบคนคนหนึ่งนอนตะแคงหลับอยู่บนแผ่นศิลา มีผ้าคลุมกายมิดตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูจากรูปร่างภายนอกแล้วน่าจะเป็นผู้ชาย ปุโรหิตคนหนึ่งจึงเลิกผ้าที่ปลายเท้าขึ้น เมื่อพิจารณาลายลักษณ์ที่ฝ่าเท้าแล้ว ก็ทำนายได้ว่าราชสมบัติของเมืองพาราณสีจะยังคงอยู่ต่อไป บุรุษที่นอนอยู่นี้จะได้เป็นราชาธิราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งชมพูทวีป จึงสั่งให้พนักงานแตรสังประโคมดนตรีขึ้น นิโครทะตกใจตื่นเพราะเสียงประโคมดนตรี แต่ก็ไม่เลิกลัก เขาค่อยๆลืมตาและแอบเลิกผ้าคลุมหน้าออกดู เมื่อเห็นว่ามีคนจำนวนมากตั้งขบวนอยู่เบื้องหน้า เขาก็พลิกตัวไปอีกด้านหนึ่ง ทำอ้อยอิ่งสักครู่หนึ่ง แล้วจึงลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิบนแผ่นหิน ลำดับนั้นปุโรหิตพากันคุกเข่าลงแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ราชสมบัติถึงแก่พระองค์แล้ว หลังจากนั้นเหล่าอำมาตย์ราชปุโรหิตก็ได้จัดราชพิธีให้นิโครทะนั่งเหนือกองแก้ว แล้วอภิเษกตามราชประเพณีเป็นพระเจ้ากรุงพาราณสีองค์ใหม่ พระเจ้านิโครทราชเมื่อได้ครองราชสมบัติแล้วก็พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่สาขะ ส่วนโปติกะนั้นยังคงเป็นผู้ติดตามรับใช้พระราชาเหมือนเดิม วันหนึ่ง พระราชาทรงระลึกถึงพ่อแม่ผู้เป็นสามัญชน จึงบอกกับสาขาเสนาบดีว่า แน่เพื่อน เราไม่อาจอยู่โดยปราศจากมารดาบิดาได้ ท่านพร้อมด้วยบริวาร จงไปเชิญมารดาบิดาของเรามาที่นี่เถิด แต่สาขาเสนาบดีทูลปฏิเสธว่า ข้าพระองค์ไม่มีกิจที่จะต้องไปที่นั่น พระราชาจึงรับสั่งให้โปติกะไปแทน โปติกะรับพระราชบัญชา แล้วนำขบวนไปเชิญเศรษฐีพ่อแม่ของพระราชายังเมืองราชคฤห์ แต่พ่อแม่ของพระราชาตอบว่าพวกตนไม่ไป โดยให้เหตุผลว่าทรัพย์สมบัติที่พวกตนมีอยู่นั้นมากพอแล้ว และพวกตนก็อยู่สุขสบายดี โปติกะจึงไปเชิญพ่อแม่ของสาขาเสนาบดี ซึ่งทั้งสองนั้นก็ไม่ยอมไปอีกเช่นกัน สุดท้าย โปติกะจึงกลับไปหาพ่อแม่ของตน อ้อนวอนขอให้ไปอยู่ด้วยกัน แต่พ่อแม่ของโปติกะก็ปฏิเสธว่า ลูกรัก เราทั้งสองมีความสุขกับการเป็นช่างชุนแบบนี้ อย่าให้เราต้องจากไปไหนเลย โปติกะจึงต้องยกขบวนเปล่ากลับสู่เมืองพาราณสี เมื่อไปถึงก็ให้ขบวนกลับเข้าพระราชนิเวศก่อน ส่วนตนมุ่งหน้าไปยังเรือนของสาขาเสนาบดีผู้เป็นสหาย เพื่อจะขอพักสักคืน และจะได้พูดคุยปรึกษากัน พอไปถึงหน้าประตูเรือน ก็บอกคนเฝ้าประตูว่า ตนชื่อโปติกะมาเพื่อขอพบสาขาเสนาบดี ฝ่ายสาขาเสนาบดีนั้นผูกเวรกับโปติกะอยู่ก่อนแล้ว ด้วยความโกรธว่า เป็นเพราะโปติกะไม่ให้เนื้อกล้ามแก่ตน ตนจึงไม่ได้เป็นพระราชา เมื่อคนเฝ้าประตูมารายงานว่ามีสหายชื่อโปติกะมาพบ สาขาจึงออกไปหน้าประตู แล้วชี้หน้าด่ากราดว่า ใครเป็นสหายของไอ้คนนี้ มันเป็นคนบ้า ลูกอีทาสี จงจับมันไป พวกทาสรับใช้เมื่อนายว่าเช่นนั้น จึงพากันรุมทุบตีโปติกะ จับคอลากเหวี่ยงออกไปพ้นจากหน้าประตูเรือน โปติกะเมื่อถูกกระทำอย่างนั้นก็เดือดดาลในใจว่า ไอ้สาขะ มันได้ตำแหน่งเสนาบดีก็เพราะเรา มันยังอกตัญญูประทุษร้ายมิตร ให้คนทุบท้องขับไล่เรา เราจะไปฟ้องพระราชา แล้วโปติกะก็ทำเหมือนกับที่ไปบ้านสาขาเสนาบดี เขาไปที่ประตูพระราชนิเวศของพระราชา แล้วบอกกับนายประตูว่า ข้าพเจ้าชื่อโปติกะ เป็นสหายของพระราชามาขอเข้าเฝ้า พระราชามีรับสั่งให้คนนำเขาเข้ามาทันที ครั้นทรงทอดพระเนตรเห็นโปติกะเดินเข้ามา พระองค์ก็เสด็จลุกจากพระราชอาสน์เพื่อต้อนรับ ทรงมีปฏิสันถานด้วยอย่างไพเราะ แล้วตรัสสั่งให้คนนำโปติกะไปอาบน้ำสระผม แต่งตัวใหม่ด้วยเสื้อผ้าเนื้อดี สวมเครื่องประดับอันสวยงามอลังการ แล้วให้พระราชทานอาหารเลิศรส เมื่อโปติกะอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ได้กราบทูลถึงสาเหตุที่พระชนกชนนีของพระราชาไม่ยอมเสด็จมาที่เมืองพาราณสี ฝ่ายสาขาเสนาบดีเมื่อไล่โปติกะไปแล้ว ก็นึกได้ว่าป่านนี้โปติกะคงไปเข้าเฝ้าพระราชาและคงกราบทูลกล่าวโทษตนแล้ว จึงรีบไปเข้าเฝ้าพระราชาบ้าง เมื่อผ่านขั้นตอนต่างๆจนได้เข้าเฝ้าแล้ว สาขาเสนาบดีก็พบว่าโปติกะกำลังเข้าเฝ้าอยู่จริงๆด้วย ต่อหน้าสาขาเสนาบดีและต่อเบื้องพระพักตร์พระราชา โปติกะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ข้าพระองค์เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง คิดว่าจะไปเรือนท่านสาขาเสนาบดีเพื่อพักผ่อนก่อน แล้วจะมาเข้าเฝ้าพระองค์ แต่ท่านสาขาเสนาบดีกล่าวว่าจำข้าพระองค์ไม่ได้ ทั้งยังให้บริวารรุมทำร้าย ลากคอข้าพระองค์ออกไปจากประตูเรือน ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมประชานิกร กรรมอันไม่ประเสริฐเช่นนี้ ท่านสาขาเสนาบดีผู้เป็นเพื่อนเก่าของพระองค์ ผู้เป็นคนมีความคิดทราม ผู้เป็นคนอกตัญญูประทุษร้ายมิตร ได้กระทำแล้ว พระองค์เชื่อหรือไม่ พระเจ้านิโครธราชเมื่อได้ทรงสดับดังนั้นจึงตรัสว่า ดูก่อนสหาย เรื่องนี้เราไม่รู้เลยว่าสาขาเสนาบดีทำแบบนี้ ก็ท่านเป็นคนทำให้เพื่อนมีชีวิตสุขสบาย ท่านเป็นคนให้อิสริยยศแก่เราและสาขาเสนาบดี เราทั้งสองล้วนได้รับความสำเร็จเพราะท่านที่ท่านบอกมาเราไม่มีความสงสัยเลย กรรมดีใดๆที่บุคคลทำแก่อสัตตบุรุษย่อมฉิบหายไม่งอกงาม อุปมาเช่นคนหว่านเมล็ดพืชลงไปในกองไฟ ส่วนกรรมดีใดๆที่บุคคลทำแก่คนกตัญญู คนมีศีล คนที่มีความประพฤติประเสริฐย่อมไม่ฉิบหายไป ย่อมมีแต่ความเจริญงอกงาม อุปมาเช่น หว่านเมล็ดพืชลงไปในนาดีฉะนั้น ตรัสกับโปติกะจบ พระราชาก็ได้หันไปรับสั่งกับพวกราชบุรุษว่า พวกท่านจงฆ่าสาขาเสนาบดีผู้ชั่วช้า ผู้หลอกลวง ผู้มีความคิดอย่างอสัตบุรุษด้วยหอกแหลม เราไม่อยากให้มันมีชีวิตอยู่ต่ออีกเลย แต่โปติกะรีบกราบทูล ขอให้พระราชาอดโทษแก่สาขาเสนาบดี โดยให้เหตุผลว่า ตนเองไม่ต้องการเป็นสาเหตุให้สาขาเสนาบดีต้องพินาศ และความตายของสาขาเสนาบดีไม่อาจแก้ไขเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วได้ พระราชาได้ทรงสดับถ้อยคำของโปติกะแล้ว ก็ทรงยกโทษให้สาขาเสนาบดี พร้อมทั้งริบตำแหน่งคืน แล้วพระราชาก็พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่โปติกะ แต่โปติกะไม่ประสงค์รับตำแหน่ง พระราชาจึงทรงแต่งตั้งโปติกะให้เป็นขุนคลัง เพิ่มอำนาจหน้าที่ให้ตรวจตราราชการทั้งหมด ซึ่งฐานันดรเช่นนี้ไม่เคยมีมาก่อนเลย ต่อมาขุนคลังโปติกะก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยครอบครัวลูกหลาน โปติกะขุนคลังมักจะกล่าวสอนลูกหลานและบริวารของตนเสมอว่าให้เลือกคบมิตรที่รู้คุณคนและให้เลือกรับใช้คนที่เป็นสัตบุรุษ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตก็เป็นคนอกตัญญูอย่างนี้แหละ สาขเสนาบดีในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ โปติกะขุนคลัง ได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนพระเจ้านิโครธราช คือเราตถาคต